ไม่ใช่เล่นๆ with Friends
โอ้ยหญิงไปสานกระเป๋าให้แม่วันแม่ไม่ชวนพี่เลยนะ
ก็เห็นว่าไม่ใช่แนวพี่จอยอ่ะ เนี่ย เห็นว่าพี่จอยอ่ะชอบไปดื่มไป drink ไปกินไปเที่ยวอ่ะ
หืมรู้ดีเนอะเออพี่ก็ว่าจะทำขนมให้แม่อะแต่ว่าจะทำอะไรดีขนมที่แบบมีส่วนผสมผลไม้ดีไหม
ลำไยไหม
อืมดีนะพี่ชอบลำไย
เดี๋ยวแลมเดี๋ยวรอโซซา
เยี่ยมมาตอน
ยายแหลมตอนสาวสาวผิว
พอแล้วหญิงอะไรเนี่ย
โอ้ยลำไยผลไม้สิพี่จอย ตอนเนี้ยหนูเห็นลำไยภาคเหนือออกนะ เห็นกรมการค้าภายในอ่ะเขาจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้นะ เนี่ยหนูซื้อมาแล้วค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ทำชีสเค้กลำไยดีกว่า
ทำเป็นเหรอ
ไม่อ่ะมีมีใครทำเป็นสอนได้ไหม
นี่ไม่เป็นไรพี่จอยเดี๋ยวอีกงานแนะนำเพื่อนคนหนึ่งมาให้นะเขาว่าถนัดด้านนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ขอตัวก่อนนะ
อืม อืม
พอดีแม่นัดโอนที่ดินนะพี่จบแม่โทรมาพี่แป๊บหนึ่ง
เอา
ฮัลโหล แม่อ๋อได้ได้นัดโอนที่ที่ที่ดินจังหวัดอะไรนะอ๋อโอเค พี่หนูไปก่อนหนูไปก่อนโอเคค่ะแม่แม่
อ่าได้ได้จ้ะบ๊ายบายจ้ะ อืมอะไรของมันวะ อืมแล้วก็ให้เตรียมอยู่คนเดียวเลยแล้วก็ไปแล้วเราจะทำยังไงต่อดีนะ
สวัสดีครับพี่จอย
อ้าวสวัสดีจ้า
ต่ายเพื่อนหญิงนะครับ
จ้า
วันนี้ต่ายจะมาช่วยพี่จอยทำขนมนะครับ
ทำเป็นเหรอ
อืมระดับต่ายพี่จอย ก็ดู YouTube มาเหมือนกันครับ
อืมอ่ะงั้นลองกันเลยก็ได้จ้ะเริ่มกันเลยดีไหม
เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
จ้ะ
เริ่มที่ตัวพายกันก่อนเลยครับ
โอเคใส่อะไรก่อน
อันนี้เราใส่บิสกิตเอ่อบดละเอียดก่อนเลยครับใส่ให้หมดเลยนะครับ
อ๋อโอเคจะใส่หมดเลยแล้วอะไรต่อจ้ะ
ครับผมต่อไปก็เป็นเนยละลายครับ
หมดเลยเหมือนกัน
หมดเลยครับพี่
อ๋อ ไม่ต้องตวงอะไรเลยเนาะอืม
ใช่ครับไม่ต้องเลยครับเราตวงมาให้กันเรียบร้อยแล้ว
อืม
พอพี่จอยคนได้เข้ากันแล้วนะครับอันนี้เราก็จะใส่ในแก้วครับเพื่อเป็น
จ้ะ อ๋อ
ฐานของขนมครับผม แล้วพี่จอยก็ลองกดกดให้มันเป็นชั้นดูสวยงามครับ
อ๋อ ได้จ้ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำครีมชีสก่อนนะครับพี่จอย
จ้ะ
อันนี้เป็นครีมชีสนะฮะเดี๋ยวเราเอาครีมชีสตัวเนี้ยไปตีก่อนนะครับ
นี่แน่นี่แน่
อุ๊ยเจ็บไม่ใช่แล้วพี่จอย <laughs> เอออ่าโอเคครับเอาครีมชีสใส่ไปก่อนเลยนะครับ
แล้วทำไงอะจ๊ะ
โอเค เราก็ตีครีมชีสกันก่อนเลยครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาใส่นมข้นหวานกันต่อเลยนะครับ ตีเริ่มสวยแล้วนะครับพี่จอย
หมายถึงพี่เหรอจ๊ะ
อืมหมายถึงครีมชีสครับ
อืม ทำต่อเถอะ
อ่าหลังจากที่ครีมชีสเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะครับพี่จอย
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาพระเอกก็คือลำไยของเราเนี่ยแหละครับมาจัดเรียงด้านหน้าของครีมชีสให้สวยงามครับ
อ๋อเออเนี่ยพี่เห็นกรมการค้าภายในอ่ะเขาจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ไทย
ครับ อ่า
Food Festival สองพันยี่สิบสี่ by ม็อกหลายที่เลยนี่
ใช่แล้วครับพี่จอยเราจัดรณรงค์บริโภคผลไม้ไทยให้ผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเลยครับโดยไปจัดตามสถานีโทรทัศน์นะครับพี่จอยแล้วก็ห้างสรรพสินค้าอย่างลำไยภายในงานนะครับก็มีลำไยแกะเปลือกแกะเมล็ดครับเขาขายกันถ้วยละยี่สิบเองครับพี่จอย
เออเดี๋ยวพี่จะตามไปซื้อบ้างแล้วล่ะ
อ๋อได้เลยครับพี่จอยมีจัดขึ้นในหลายที่เลยนะครับพี่จอยซึ่งพี่จอยเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง
อืม อือหือ
Facebook ครับกรมการค้าภายใน
จ้ะ
ดี ไอ ที นะครับ
เออนี่พี่เห็นมีข่าวอ่ะล่าสุดอ่ะ
ครับ
ปล่อยคาราวานลำไยภาคเหนือที่ลำพูนนี่ใช่เปล่า
อ๋อใช่ครับพี่จอยอ๋อก็วันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรครับทั้งห้างค้าส่งค้าปลีกและผู้รวบรวมผู้ส่งออกโรงงานแปรรูปเข้าไปรับซื้อผลผลิตลำไยจากเกษตรกรโดยตรงครับผมซึ่งเมื่อวันที่
อือหือ
สาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับได้จัดส่งลำไยกระจายไปยังจุดต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับปล่อยคาราวานลำไยกว่า สี่สิบห้า ตันเลยครับไปยังห้างสรรพสินค้าหมู่บ้านคอนโดมิเนียมนิคมอุตสาหกรรมสถานีโทรทัศน์ศูนย์ราชการและชุมชนผ่านรถโมบายพาณิชย์ครับซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวได้บริโภคลำไยคุณภาพจากแหล่งผลิตได้พร้อมกันทั่วประเทศเลยครับและหลังจากนี้จะประสานสถานีบริการน้ำมันให้เข้ามาช่วยซื้อลำไยและนำไปเป็นของสมนาคุณเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เข้ามาเติมน้ำมันครับแล้วยังมีส่วนช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในการทำตลาดทั้งออฟไลน์ออนไลน์โดยความร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยในการจัดส่งสินค้าให้กับเกษตรกรครับและช่วยเหลือในการแจกกล่องขนาดบรรจุ สิบ กิโลกรัมให้กับเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรได้ทำการตลาดได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับผม
หืมเสร็จแล้วสวยงามน่าทานมากๆเลยขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่ทำจ้ะ
สวยสวยครับ ด้วยความยินดีครับพี่จอย
เดี๋ยวพี่ต้องเอาไปให้แม่แล้วแม่ต้องภูมิใจในตัวพี่มากๆแน่ๆเลยอะคนอะไรทั้งสวยทั้งทำขนมเก่งด้วยเนาะอืม วันนี้ตั้งใจทำชีสเค้กลำไยมาให้แม่ชิมดูลองดูก่อนนะจ๊ะ
โอ้ น่ากินเนาะ
ใกล้วันแม่ด้วย
โอเค ไหนลองชิมดูหน่อยสิน่าอร่อยนะเนี่ย
<laughs>
อืม หอมดีอร่อยดีเนาะชื่นใจ ขอบใจนะจ๊ะ ขอให้เจริญเจริญ <laughs>